ไอ้ก็โทรในห้องเข้าไป
สวัสดีครับ โลโล test test โล
ไม่ไร
โอเคสวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้ผมมีเครื่องเป็นตัว macbook นะครับเป็น macbook Air A2338 นะครับ
ไป แต่ว่าอันนี้ผมพยายามติดลาเต้ให้มันสูง
มา ในอาการเปิด ก่อนหน้านี้มาเปิดไม่ติดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ ทำได้แล้ว ที่ เสียงไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็แก้ให้เสียง เรียบร้อยแล้ว จุดที่เสียนะครับก็จะมีใน เรื่อง audio ฟังตรงนี้มันมีรอยไหม้อยู่นะครับชิปเนี่ยมันจะมีรอยไหม้ นะครับทำ เครื่องเนี่ย เปิดไม่ติดนะครับเพราะว่ามีตัวช็อตอยู่นะครับแล้วก็ ผมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนตัวพอร์ตเอานี้ นะครับ ไปด้วยนะครับ สายแพรตัวนี้นะครับเป็นสายแพรข้าม หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเครื่องก็เปิดติดนะครับแต่ว่าตัว เสียงเนี่ย ใช้งาน ได้นะ ตัว บาร์ตรงนี้ได้แต่ เวลาเปิดตอนเปิดไม่มีเสียงผ่านไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็แก้ไขแล้วเดี๋ยวเราเสียงกันดู เปิดเพลงดูนะครับ ก็ แล้วกันนะครับ ลองเทสดู ตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ จุดที่ทำการซ่อมไปนะครับจะซ่อม อันนี้จะเป็นเมนบอร์ดตัว macbook Air M1 ตัวนี้นะครับ ถ้าดูจากด้านหน้านะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ซ็อกเก็ตที่เป็นตัวซ็อกเก็ตลำโพงนะครับ แล้วก็ตัว IC ที่คอยผลิตไฟให้กับตัว ก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้ นะครับ การเปลี่ยนตัวที่ควบคุม สปีกเกอร์นะครับฝั่งที่เป็นฝั่งด้านซ้ายมือนะครับตรงทางด้านนี้นะครับแล้วก็ Port audio ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คุมใน ติดกับบอร์ดนะครับ ตัวนี้พอเปลี่ยนไปนะครับ เสียงก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยทำการ ลองไล่นะครับ ระบบไฟในนี้ดูนะครับ ผมไปเจอตัว UR 900 นะครับ จะเป็นตัว ชิปที่ทำการผลิตไฟตัว1 speaker 1.8 โวลต์นะครับ เหมือนตัวไฟเนี่ยรับส่งค่าจากตัว M นะครับ ไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งผมลองวัดแล้วเนี่ยจากไฟ 1.8 ได้แค่ 0.4 นะครับ ไฟออกมาไม่เต็ม นะครับ เนื่องจากว่าตัวที่ผลิตไฟเนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนมันนะครับ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เปิดเพลงนะครับ แล้วก็
เฮ้ยหนาว
ดูหนังฟังเพลงอะไรได้หมดเลยนะครับ
ไอ จออ่ะ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนเนาะ ได้ครับ เดี๋ยว test ให้ดูว่ามันได้เปล่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหยิบให้แป๊บ
จากช่อง Thai Talk with Paddy
แต่จอมันเป็นปี 15นะ
เนี่ยก็
แต่ใช้ได้อยู่
ปกติ โอเคก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่องนะครับ มาในอาการเปิด นะครับ หรือว่าต้องการที่จะซ่อมอาการอะไรอื่นๆนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับผมทางร้านเนี่ยตอนนี้ มีทั้งหมด 9 สาขาด้วยกันนะครับ มีที่เมกะบางนานะครับเทอร์มินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปินะครับสำนักงานใหญ่ประเวศนะครับ แล้วก็วัชรพลนะ ครับสาขาใหม่ท่าพระนะครับ ยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดหน้าครับ สวัสดีครับ